สวัสดีค่ะ เด็กๆ เป็นไงบ้างเอ่ยสบายดีไหมคะ พบกันอีกครั้งนะคะที่ห้องเรียนครูมีนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูมีก็มีกิจกรรมให้เด็กๆ ได้เรียนรู้คือ ครูมีจะให้เด็กๆ ฝึกอ่านคำผสมสระ เอ๊ะอยากรู้ไหมนะว่าสระอะไร จะให้เด็กๆผสมคำสระอะนี่สระอะตามนี้เลยนะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยสระอะ ถ้าอยากรู้จักเด็กๆต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระอะ ครูมีก็มีเพลงสนุกๆเกี่ยวกับสระอะให้เด็กๆได้ฟังกันด้วย พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
คำสระอะจะมีเสียงสั้น อยู่คู่เคียงกัน พยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศ เช่นกะนอกันและฉันนั้นมัน ตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ ตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ คำสระอะจะมีเสียงสั้น อยู่คู่เคียงกัน พยัญชนะจะปะกระบะกระทะตะกละมาระล้วนอะตามมาเรียงราย คำสระอะมีตัวสะกดอาจจะกระโดดเป็นหันอากาศ เช่นกะนอกันและฉันนั้นมัน ตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ ตัวอาแปรผันเป็นหันอากาศ
เด็กๆ ก็ได้ฟังเพลงสระอะไปแล้วใช่ไหมคะ เป็นไงบ้างเอ่ย ถ้าเด็กๆสังเกตนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าในเพลงจะมีสระอะอยู่ใช่ไหมคะ ไหนใครสังเกตยกมือขึ้นหน่อย เยี่ยมมากเลยค่ะ ที่เด็กๆสังเกตเห็นว่าในเพลงจะมีสระอะอยู่ด้วยใช่ไหมคะ เก่งมากๆตบมือตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะ ครูมีจะให้เด็กๆเรียนรู้และหัดอ่านคำผสมสระอะ พร้อมหรือยังเอ่ย เด็กๆ พร้อมที่จะเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆ พร้อมที่จะเรียนแล้ว ครูมีมีวิดีโอให้เด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการผสมคำสระอะด้วยนะคะ เด็กๆ ต้องสัญญากับครูมีนะคะว่าเด็กๆ จะตั้งใจเรียน ถ้าเราสัญญากันแล้ว เราไปเรียนกันเลยค่ะ
ฝึกอ่านประสมคำสระอะ กออะกะ จออะจะ ตออะตะ ปออะปะ ออะอะ ชออะฉะ สออะสะ ผออะผะ ซออะสะ ชออะชะ คออะคะ ทออะทะ มออะมะ รออะระ ยออะยะ ฮออะฮะ นออะนะ งออะงะ
เด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ เป็นไงบ้างเอ่ย เด็กๆได้อะไรบ้างคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสระอะไรคะ ตอบครูมีหน่อยค่ะ ตอบให้ดังๆเลยค่ะ ถูกต้องค่ะ สระอะนั่นเองค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ครูมีก็อยากให้เด็กๆไปฝึกเขียนคำที่เด็กๆได้เรียนในสมุดของตัวเอง และอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ และให้เด็กๆไปฝึกอ่านคำผสมสระอะ แล้วส่งวิดีโอมาให้ครูมีดูกันด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย